สวัสดีครับบ้านบุมบิกนะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับ ยี่ห้อ 4D นะครับ ฟิตบล็อกนะครับผม สำหรับ งานชุดนี้นี่จะเป็นงานที่ทำให้เราลืมตัวต่อแบบ เก่าๆไปเลยนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่ว่าใช้เนี่ยยี่ห้อเนี่ยครับพลาสติกจะเป็นคุณภาพต่ำมากนะครับผมความแน่นความอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคุณภาพต่ำมากด้วยเหมือนกันนะครับผมในกล่องเนี่ยครับเราจะได้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ สังเกตนะครับว่าตัวรายละเอียดของงานเนี่ยมีจุดผิดพลาดเห็นเยอะมากนะครับ นี่นะครับ ด้วยความที่เป็นพลาสติกคุณภาพต่ำนะครับ พอเป็นสีใสๆแบบนี้ครับมันจะเห็นเป็นจุดด้านในนะครับเดี๋ยวผมนี่นะเห็นไหมฮะเป็นจุดด้านในตัวฟิกเลยนะครับ ตอนแรกจะได้มาแบบนี้นะครับผมสำหรับงานกล่องชุดเนี่ยนะครับ ใน1กล่องเนี่ยครับจะมีแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีฐานรองฟิก1อันนะครับ แล้วก็ในแต่ละกล่องเนี่ย จะมีเป็นสติกเกอร์นะครับผมเพราะว่างานชุดนี้มันไม่มีสกรีนนะครับ มีสติกเกอร์นะครับผม2แบบนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูชิ้นงานเปล่าๆก่อนนะครับ สี สะท้อนแสงนะครับ ส่วนขานี่ขยับไม่ได้นะครับส่วนขานี่ขึ้นรูปมาจากโรงงานไม่สามารถแยกได้ขยับได้นะครับส่วนแขนขยับได้นะครับแต่มันค่อนข้างจะฝืดนะครับ ส่วนหัวก็จะแน่นมากนะครับพอใส่เข้าไปในตัวชิ้นงานแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูเมื่อเป็นไอรอนแล้วนะครับ งานชุดนี้จะเป็นไอรอนแมนนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิด จะเก็บงานแนวนี้จริงๆเนี่ยครับควรจะมีอาร์คไนท์ แล้วก็พวกกรรไกรตัดกันพลานะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีจุดอย่างเงี้ยครับ จุด ให้กล้องโฟกัสหน่อยนะครับ จุดส่วนที่เราตัดออกจากไอเนี่ยของมันนะครับ อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย มันจะเห็นชัดนะครับถ้าเกิดเรามีพวกอาร์คไนท์หรือกรรไกรตัดกันพลาเนี่ยจะดีกว่านี้นะครับ ไปมาดูเมื่อตอนติดสติกเกอร์นะครับ เหมือนไอรอนแมนทาปากอะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นงานติดสติกเกอร์ธรรมดานะครับ ส่วนตัวฐานรอง brick เนี่ยครับ ฐานรอง fig ตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้กับ fig ธรรมดานะครับ fig เลโก้ปกติที่เราใช้กันเนี่ยครับ ไอเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม